จังหวัดสุโขทัยขอเชิญร่วมงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟประจำปี 2567 ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยพบกับความโดดเด่นของวิถีชีวิตเมืองที่ผู้คนเติบโตมาพร้อมกับงานศิลปะวัฒนธรรมที่มีการทอผ้าตีนจกการทำเครื่องสังคโลกศิลปะปูนปั้นงานไม้และงานลวดลายทองคำหรือทองสุโขทัยร่วมประทับใจกับขบวนอัญเชิญพระประทีปพระราชทานพิธีเผาเทียนถวายเป็นพุทธบูชาการแสดงตำนานท้าวศรีจุฬาลักษณ์การแสดงโขนการประกวดกระทงใหญ่กระทงเล็กการประกวดนางนพมาศการประกวดพนมหมากพนมดอกไม้โคมชักโคมแขวนตื่นตาตื่นใจกับพลุตะไลไฟพเนียงและการแสดงแสงสีเสียงเพลิดเพลินจับจ่ายใช้สอยตลาดแลกเบี้ยตลาดโบราณสินค้าหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านเมืองสร้างสรรค์และนั่นคือความโดดเด่นที่นักท่องเที่ยวจะสัมผัสได้ในงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองสุโขทัยระหว่างวันที่ 8 ถึง 17 พฤศจิกายนนี้สุโขทัยรุ่งอรุณแห่งความสุข